เมื่อวาน ได้สนทนากับคุณศิริกัญญาตันสกุล และคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลของเพื่อไทยก็ใช้สิทธิ์ขอชี้แจง
โฟนอินเข้ามาค่ะ
อันเนื่องมาจากคุณศิริกัญญาบอกเลยไอ้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงวิสัยทัศน์8ข้อ มันดีนะแต่มันไม่ใหม่ มันไม่ว้าวอ่ะ
มันไม่ว้าว
คือการจะประกาศวิสัยทัศน์แบบนี้อยู่มา6 เดือน มันต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่น ขณะที่คุณเผ่าภูมิบอก ไอ้ที่บอกก่อนหน้านี้ว่ากรุณามองวิสัยทัศน์คนอื่นแบบวิสัยทัศน์ คุณเผ่าภูมิบอกยังไง
บอกสิ่งที่นายกแถลงถ้าอ่านแต่หัวข้อแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ให้ดูลงไปในรายละเอียดด้วยค่ะ
ก็ถ้าจะบอกว่าคำวิจารณ์ของดิฉันเนี่ยมันเป็นคำวิจารณ์วิสัยทัศน์ที่มันไร้วิสัยทัศน์เนี่ยดิฉันก็ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ค่ะแต่ว่าถ้ามีวิสัยทัศน์ที่มันอาจจะไม่ได้ใหม่ไม่ได้ว้าวเนี่ยเราต้องช่วงชิงกันตรงที่รายละเอียดตรงที่ วิธีการเพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการที่ทำให้คนเชื่อมั่นเพราะว่าวิสัยทัศน์เนี่ยไม่ได้มีฟังก์ชันอื่นนอกจากการสร้างความเชื่อมั่น
สิ่งที่ท่านนายกแถลงนะฮะถามว่าใหม่ไหมไม่ใหม่ แต่เราไม่สามารถอ่านทิศทางของการทำงานของรัฐบาลได้เพียงแค่หัวข้อนะแต่ในแต่ละถ้อยคำเนี่ยมันมีสิ่งที่ส่งสัญญาณเชิงทิศทางอยู่ว่ารัฐบาลจะทำอะไรซึ่งเช่นที่ยกตัวอย่างไปเรื่องของโฮมแลนด์สายการบินนานาชาติคำนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยนะเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้เรามีการ พัฒนาจนเราคิดว่าเราจะใช้ระบบ multi airport ในการทำไทยให้เป็น hub นะฮะมันไม่ใช่แค่สุวรรณภูมิมันไม่ใช่แค่สนามบินใหญ่ๆแต่เป็นสนามบินในเชิงภูมิภาคที่เชื่อมต่อกัน โดยระบบโลจิสติกของระบบสายการบินให้ได้ใหม่อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของระบบการระดมทุนเรามอง digital asset นอกเหนือจากการเก็งกำไรนอกเหนือจากการเทรดต่างๆเนี่ยเรามองเป็นการระดมทุนสำหรับเศรษฐกิจดิจิทัลนะฮะคำนี้สำคัญนะครับ quote and quote เป็นคำที่ ผมคิดว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกระทรวงการคลังกำลังจะแก้กฎอันหนึ่งกฎหมายอันหนึ่งในการที่จะมอง digital asset มอง utility token บางชนิดเนี่ย ให้มีลักษณะเหมือนหลักทรัพย์สิ่งที่เราจะทำเราปรับ VAT ของตัว cryptocurrency ของ utility token เพราะเราทำให้มันสอดคล้องกับตัวหุ้นถ้าสมมุติอ่านแต่ตัว8 pillar เนี่ยมันเหมือนเดิมนะฮะมันไม่มีอะไรแตกต่างมันเหมือนเราบอกว่าเรากำลัง จะขับรถเงี้ยแต่เราก็ต้องเลยดูในรายละเอียดว่าเราขับรถอะไรขับรถแบบไหนเราเลือกจะใช้ EV ไหมหรือเราจะเลือกใช้สันดาปภายในเหมือนเดิมแต่ถามว่ามันรถเหมือนกันไหมใช่มันรถเหมือนกัน แต่มันเป็นรถที่อาจจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิม
นี่แหละค่ะก็คือมันอยู่ที่ รายละเอียดวันที่ นายกรัฐมนตรีเล่าให้ฟังว่าทำอะไรไปบ้างเนี่ย going forward ไปข้างหน้าเนี่ยจะทำอะไรต่อเชื่อมโยงที่จะสร้างความเชื่อมั่นได้
คือคุณเศรษฐาแถลงวันก่อนมันไม่ ได้เห็นภาพแบบนี้
ถูกไม่ก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้เห็นภาพมันคือบอกว่า
อันนี้ก็กี้ก็ไม่เห็นอีกเหรอผมถามแทนให้ไม่เคยมีการพูดมาเลยนะ ถ้อยคำคำนี้ที่เรียกว่าเป็นอะไรนั้นน้องไบร์ท
โฮมแลนด์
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 โฮมแลนด์สายการบิน
ไม่เอี่ยมเลยอ้าว
โป๊ะก็บอกมาว่าทำยังไงเราจะมีการแก้ไขยังไงเราจะพูดคุยกับ ICAO ให้ประเทศไทยกลายเป็นโฮมแลนด์
ผมอาจจะต้อง defend แทนท่านนายกรัฐมนตรีนิดนึงครับในประเด็นนี้คือเวทีนี้คือเราไม่สามารถเอาทุกอย่างมารวมกันในเวทีเดียวได้ถามว่าทำไมผมไม่ใส่ตรงนั้นลงไปใน
ว่า
speech นะฮะเพราะมันเป็นงานที่เราจะเปิดในเชิงของวิสัยทัศน์และทิศทางให้โลกรู้ว่าทิศทางของประเทศไทยจะเป็นทิศทางไหนเพราะฉะนั้นตอบโจทย์คุณศิริกัญญาครับว่า เราไม่สามารถจับทุกอย่างลงในกระทะใบเดียวได้นะฮะเราต้องรู้ว่าเรากำลังจะผัดอะไรในกระทะไหนในช่วงเวลาไหนนะครับการผัดหมูต้องใส่กระเทียมก่อน นะฮะเราไม่สามารถเอาหมูกับกระเทียมและใส่ผักทุกอย่างลงมาใส่น้ำซุปลงมาทุกอย่างพร้อมๆกัน
มันต้องไปทีละขั้นนี่แปลว่านี่รู้แล้วเตรียม
ก็ใช่
speech คนนี้เอง
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าประหยัดเวลาในเรื่องของเห็ดแครงกับยางตายนึ่งไปได้เนี่ยเราจะสามารถพูดสักประโยคนึงว่านายกทราบดีว่าใช้วิธีการไหนมันถึงจะไปได้เอามาสักประโยคนึงให้คนที่ฟังอยู่เนี่ยเขาฟังแล้วก็คนนี้รู้จริง
คุณรู้สึกว่าคุณฟังแล้วคุณเศรษฐาไม่รู้จริงเหรอ
มันยังไม่ได้ให้ความรู้สึกไปถึงขั้นนั้น
ผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สื่อสารอย่าง กลมกล่อมผมใช้คำนี้แล้วกัน
ไปดูย้อนหลังกันแล้วกรรมกรข่าวคุยนอกจอหลากประเด็นเลยดอกเบี้ย
ค่ะ
นโยบายเศรษฐกิจดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ
แล้วก็วิสัยทัศน์